ถ้าเราได้ซึมซับหรือว่าความรู้สึกจากพุทธองค์เนี่ยมันลึกซึ้งครับมันโอ้ขนลุกครับแล้วบุคคลคนนั้นน่ะทำให้ผมลึกซึ้งได้ พระอาจารย์ครับ
โครงการเทิดทูนความดีของแผ่นดิน เรามีแนวคิดในการตอบแทนคุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยการใช้ความสามารถหรือว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปดำเนินการ ซึ่งในส่วนของการใหญ่เนี่ยมันก็จะมีโครงการลูกย่อยออกไปอีกเยอะแยะ อย่างเช่นโครงการบูรณะพระธาตุพนมได้เข้าไปทำโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราต้องดูสถานที่ที่ว่ามีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทย มีความดีที่ที่อยู่ในในสถานที่แห่งนั้น แล้วเราจะดึงความดีตรงนั้นออกมาให้ประชาชนคนรุ่นหลังได้รู้จักอย่างไร แล้วก็เราจะมีกิจกรรมอะไรทำให้มันเกิดความสามัคคีในชุมชนและหมู่คณะ หรือว่ารวมทั้งประเทศไทย
แม่อิ่มใจแม่ปิติ เพราะว่าเฉพาะเรานี้จะได้ไปกราบแค่พระธาตุพนมเฉยๆแต่พอได้เข้ามาพึ่งบารมีของท่านแล้ว ท่านจะพาเราไปปิดทอง เราได้ร่วมบูรณะพระธาตุพนม ท่านเหมารถให้แม่ออก ให้แม่ออกไปร่วมงานเฉลิมฉลองยอดฉัตรทองคำ ท่านทำอย่างนั้นหารถให้
อย่างของพระธาตุพนมนี้เราก็ได้ถือว่าเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ในรอบ สี่สิบ ปี ตั้งแต่พระธาตุพนมได้ได้ล่มปี สิบแปด ในการสร้างพระธาตุพนมเนี่ยมีทั้งพระมหากษัตริย์ มีทั้งประชาชนหน่วยงานรัฐ แล้วรวมถึงพระสงฆ์ ในแต่ละยุคก็จะมีทั้งบุคคลที่สำคัญเข้าไปบูรณะ เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีการดูว่าเราจะสามารถดึงเหตุการณ์เหล่านี้เพื่อที่จะกระตุ้นให้คนที่จะเข้าไปทำกิจกรรมกับเรานะเขาได้มีส่วนได้รับรู้ความดีของแผ่นดิน พวกนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเกิดความรักในแผ่นดินไทยมากขึ้น
พระอาจารย์อยากให้ช่วยเรื่องเรื่องห้าสอ ของครัว แต่ก่อนครัวมันจะรกมาก ทีนี้แม่ก็เลยเข้ามาจัดการเรื่องห้าสอให้ท่าน มาจัดระบบระเบียบห้องครัวให้ แล้วก็ทำความสะอาด คือต้องเป็นหน้าที่ประจำคือต้องจัดการเรื่องความสะอาดอยู่ตรงนี้ให้ได้เลย ก็พระอาจารย์จะเน้นว่าครัว กับห้องน้ำนี่ เป็นจุดรับแขก ต้องให้สะอาดไว้ก่อน ต้องให้เป็นระเบียบไว้ก่อน
ก่อนจะเข้ามาบวชนี้ก็ตาม ภาษาทั่วไป คุณแม่ อยากให้เราบวช ตอนนั้นผม ไปเกณฑ์ทหารมาได้สองปีเนาะก่อนจะทำงานหรือจะเรียนต่อหรือจะอะไรนี่แม่บอกว่าบวชให้ก่อน
ลูกของเราเองเราก็บอกในสิ่งที่ดีก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ก็มาอยู่กับพระอาจารย์ พระอาจารย์ท่านก็อบรมสั่งสอนทางด้านศาสนาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพอพระลูกชายบวชได้ประมาณสี่พรรษา ก็บอกว่าโยมแม่ยังไม่แก่ก็กลับ มาปฏิบัติธรรมเถอะถ้าแก่แล้วไม่ให้โยมแม่มาปฏิบัติธรรมหรอก ก็เลยมาอยู่ที่นี่
ตอนเมื่อก่อนผมก็เป็นวัยรุ่นที่ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าวัดมีไว้ทำอะไร พระ เขาทำอะไรกันผมไม่รู้จักมาก่อนผมไม่รู้จักว่ามีวัดบ้านมีวัดป่าด้วยซ้ำ แต่ว่าแม่ถามว่าบวชให้ได้ไหมได้ครับ เอาสิบห้าวันบ่ ครับสิบห้าวันผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพรรษาหนึ่งมันกี่วัน เอาสิบห้าวันเด้อผมบอกงี้แม่บอกว่าเอาพรรษาหนึ่ง พรรษาหนึ่งจักมือกับบ่ฮู้กัน วันแรกที่เข้ามานี่มาเจออาจารย์ อาจารย์ก็ผมนึกว่าเจ้าอาวาสจะต้องเป็นองค์แก่ๆมีอายุมีพรรษาเยอะความที่ผมเป็นวัยรุ่นที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรผมก็ทำตัวอะไรกับพระไม่ค่อยถูกแต่ว่ากราบไม่กราบเหมือนกันครับหลังจากนั้นมาก็ได้ค่อยซึมซับธรรมะจากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่สอนต้องเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เป็นตัวเราเองนี่แหละครับ ให้รู้จักว่าตัวเราเป็นเป็นอะไร มาตรฐานของเราเป็นอะไรแล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนกันเริ่มจากศูนย์ครับแล้วค่อยไต่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจตนาหลักๆแล้วก็คือการพัฒนาบุคลากรที่เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ ส่วนมากพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ที่นี่ก็คือเป็นวัยรุ่นยังภาวนายังไม่เก่งเท่าไหร่การที่เขาจะอยู่ในศาสนาได้เนี่ยเหมือนกับเราเอารถที่พังแล้วมาซ่อมอย่างนี้ใช่ไหมเราเราเราได้นักเรียนประมาณนี้ในโรงเรียนของเราเนี่ยเรากำลังดูว่าอย่างโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะเป็นเกรดนักเรียนเกรดหัวดีไปอยู่ ของเราเนี่ยมาในระดับนี้เราจะทำยังไงให้บุคลากรเขาอยู่ได้ซึ่งถ้าเขาอยู่ได้แล้วทำให้ครอบครัวเขามีความสุขคือเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าพ่อแม่นะเกือบสอนไม่ได้ละเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคิดอย่างไรให้ให้เขาได้อยู่ได้พระที่นี่อาจารย์จะชอบเรียกว่าสายอาชีพนะก็คือว่าโอเคเรายังภาวนาไม่เก่งไม่เข้าป่าไม่ไม่ถึงกับขั้นวิปัสสนา ไม่เป็นไรเราไม่เก่งทางด้านบาลีไม่ได้สมองที่จะทรงจำพระไตรปิฎกอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอ่าเราก็เอาคำสอนมาแล้วว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเป็นพระแล้วก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนมันก็เป็นโจทย์ขึ้นมาให้เราได้ได้คิดว่าเราจะ ทำอย่างไรให้เราเนี่ยพัฒนาองค์กรทั้งตัวเองและก็บุคคลภายนอกก็เป็นโครงการนี่แหละโครงการพระสงฆ์จิตอาสาสงเคราะห์หรือไม่โครงการเทิดทูนความดีของแผ่นดินมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าหนึ่งพระสงฆ์ที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเก่งทางด้านของการก่อสร้างบ้างตอนนี้ก็มีการช่วยสอนในเรื่องของการปิดทองปิดทองพระประธานต่างๆเพื่อช่วยเซฟงบประมาณของวัดแต่ละวัดอย่างที่เราทำเนี่ยก็มีแต่พระทำสองก็คือวัยรุ่นที่ที่เขาเคยบวชแล้วเขาตกงานวัยรุ่นที่เขาไม่มีงาน เราก็เปิดรับเลยเปิดรับแล้วก็สอนอยู่ในตัวให้รายได้กับเขาแล้วก็ให้เขามาเรียนรู้
ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับพุทธเจ้าครับถ้าเราได้ซึมซับหรือว่าความรู้สึกจากพุทธองค์เนี่ย มันลึกซึ้งครับมันโอ้ขนลุกครับแล้วบุคคลคนนั้นนะทำให้ผมลึกซึ้งได้ พระอาจารย์ครับ
ในมุมมองผมว่าพุทธศาสนากับชีวิตมันสัมพันธ์กัน พระก็เหมือนกัน พระวัดนี่โดยหลักของพุทธศาสนาก็คือต้องเกื้อกูล พระก็ต้องอาศัยโยม โยมก็ต้องอาศัย จริงๆแล้วก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ถ้ามองในแง่ของการสัจธรรมก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ก็ชี้ทางสว่างให้ ทุกวันนี้ธรรมะมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตโดยทั่วไป ปัญหาสังคมเราเยอะ วัดก็เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ได้แยกไปจากชีวิตวิถีชีวิตอาจารย์ก็เป็นแบบอย่างของการให้ มันก็คือพรหม วิหารสี่เมตตากรุณามุทิตา นะครับ เห็นคนอื่น มีความสุข มันก็เป็นแง่ของมิตินะครับ มันก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพทางทางจิตใจ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ใช้ สอนให้รู้ว่าการใช้ชีวิตปัจจุบันคือการปฏิบัติธรรม
ท่านเป็นผู้ให้ ที่แท้จริงค่ะ ให้พ่อแม่ ให้พี่น้อง ให้บ้านเมือง ให้ไม่ใช่เพราะให้ในชุมชน ให้ไปทั่ว
ในสิ่งที่ท่านพูดว่าท่านจะช่วยมันก็ฟื้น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 ขึ้นมาจนทุกวันนี้แม่ดีขึ้นมากดีขึ้นมากจากติดศูนย์ขึ้นมาดีขึ้นมากเลยแม่ถึงบอกว่าแม่ไม่อยาก ไม่อยากทิ้งท่านไปไหน อยากจะอยู่รับใช้ท่านไปอย่างนี้จนชีวิตจะหาใหม่ ตายก็จะให้ท่านเผาให้ถ้าตายก่อน
ท่านนั้นให้โอกาสผมเป็นบุคคลเหมือนพ่อคนที่สองผมก็จะได้มาเป็น พระหนึ่งองค์เนี้ยยากยากเหนื่อยผมเข้าใจเมื่อเริ่มเข้าใจข้างหลังว่าอาจารย์เหนื่อยมากสร้างพระแต่ละองค์สร้างทานอะไรก็ ที่มัน ยิ่งใหญ่ มากนี่ไม่เท่ากับสร้างพระได้องค์หนึ่งที่ดีๆสักองค์หนึ่งเนี่ย
มีคนถามอะว่าเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยว่าเหนื่อยแต่มันหยุดไม่ได้ ถามว่าเหนื่อยแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเหนื่อยจนไม่มีแรงเพราะว่าแต่ละงานที่เราทำเนี่ยมันเป็นกำลังใจตลอดไงมันเลยหายเหนื่อย ผลของงานอ่ะมันทำให้เราหายเหนื่อยแค่รอยยิ้มของ คนคนหนึ่งหรือว่ากำลังใจของคนคนหนึ่งเนี่ยมันสร้างชีวิตให้กับเขาต่อไปนะแล้วเหมือนเขาต่อยอดได้อย่างเงี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่ว่าคือพระที่เราจะต้องชี้ทางให้เขาคำว่าชี้ทางแสงสว่างให้เขามันก็คือชี้ทางให้เขาอยู่เดินอยู่ได้ในชีวิตนี้โดยที่เขาไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นอยู่ได้โดยมีสัมมาอาชีพอยู่ได้ในกรอบของมรรคของศีลทานศีลสมาธิปัญญาซึ่งวิธีการอุบายแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละองค์แต่ละกรรม มันก็จะแตกต่างกันไปอันนั้นคือสิ่งที่ว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ว่าผลของงานมันทำให้เราหายเหนื่อย มันเลยเป็นกำลังใจว่าทำได้ตลอดโครงการที่ซ้อนๆกันอยู่นี้ก็เยอะแต่เราก็เราก็มองผลที่เราเคยเจอกับหลายๆคนที่ที่ได้รับผลนั้นไปอ่ะแล้วเขาประสบผลสำเร็จต่อยอดมาคุยภายหลังให้เราฟังเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจเยอะ
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ